สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Idealgroups Channel อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ้วจะมาแนะนำข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับ BOI ที่ได้ออกประกาศมาใหม่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะสำหรับข้อมูลของคลิปในวันนี้นะคะ เอกสารจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานี้ ทางบอร์ด BOI ได้อนุมัติ 9 มาตรการชุดใหญ่กระตุ้นลงทุนตามแผนยุทธศาสตร์ระยะ 5 ปี ตั้งอนุกรรมการปลดล็อกและอำนวยความสะดวกด้านการลงทุน
โดยมีรองนายกสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์
เป็นประธานเร่งขับเคลื่อนอุตสาหกรรม มุ่งเป้านำไทยสู่เศรษฐกิจใหม่เพื่อปรับเพิ่มหมวดกิจการ ให้สิทธิพิเศษกลุ่ม A1 ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงสุด 13 ปีค่ะ
นายนริศ เทิดสถิรศักดิ์
เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือบอร์ด BOI ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เห็นชอบมาตรการส่งเสริมการลงทุนชุดใหม่ ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุน เพื่อสร้างเศรษฐกิจใหม่ภายใต้ยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุน 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จำนวนทั้งสิ้น 9 มาตรการดังนี้ค่ะ 1. มาตรการส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ 2. มาตรการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน 3. มาตรการรักษาและขยายฐานการผลิตเดิม หรือ Retention and Expansion Program 4. มาตรการส่งเสริมการย้ายฐานธุรกิจแบบครบวงจร หรือ Relocation Program 5. มาตรการกระตุ้นการลงทุนในระยะฟื้นฟูเศรษฐกิจ 6. มาตรการยกระดับอุตสาหกรรมไปสู่ Smart and Sustainability 7. มาตรการส่งเสริมการลงทุน SME 8 นะคะ มาตรการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่เป้าหมาย และ 9 มาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมค่ะ นอกจากนี้นะคะ BOI ได้ปรับหมวดกิจการที่ให้การส่งเสริมการลงทุนจาก 7 เป็น 10 หมวดกิจการ เพื่อให้สะท้อนทิศทางการส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ๆชัดเจนขึ้น เช่นกลุ่ม BCG กลุ่มอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง กลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัล อุตสาหกรรมสร้างสรรค์และบริการที่มีมูลค่าสูง พร้อมเพิ่มสิทธิประโยชน์กลุ่ม A1 สำหรับอุตสาหกรรมต้นน้ำที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นสูง เช่นต้นน้ำของอิเล็กทรอนิกส์ และกิจการพัฒนาเทคโนโลยีเป้าหมายได้แก่ ไบโอเทค นาโนเทค และเทคโนโลยีวัสดุขั้นสูง ที่มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีร่วมกับสถาบันการศึกษาหรือสถาบันวิจัย จะได้รับสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 10-13 ปีเลยค่ะ รวมทั้งได้เพิ่มกิจการที่เปิดให้การส่งเสริมการลงทุนใหม่เช่น กิจการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง หรือ Fuel Cell Electric Vehicles นะคะ กิจการผลิตอุปกรณ์สำหรับเซลล์เชื้อเพลิง กิจการสถานีบริการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ Battery Swapping Station กิจการผลิตไฮโดรเจนจากน้ำโดยใช้พลังงานหมุนเวียน รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากไฮโดรเจน กิจการผลิตอาหารแห่งอนาคต กิจการเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอวกาศ โดยนายนฤตม์กล่าวว่า บอร์ด BOI ยังได้ตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขอุปสรรค และอำนวยความสะดวกในการลงทุน โดยมีนายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธาน เพื่อแก้ไขปัญหาและลดอุปสรรคต่างๆสำหรับการลงทุน โดยเฉพาะกรณีนักลงทุนรายสำคัญในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเชิงนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใบอนุญาตการประกอบธุรกิจต่างๆ ด้านที่ตั้งสถานประกอบการ หรือด้านแรงงานและบุคลากรทักษะสูง เพื่อเร่งปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจใหม่ นำไปสู่การเติบโตที่ทั่วถึงและยั่งยืนในอนาคตค่ะ ค่ะสำหรับใน EP หน้านะคะ เราจะพาไปดูปั๊มไฮโดรเจนและ Fuel Cell ค่ะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติ้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ